สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master ในคลิปนี้เราจะพาไปดูการแข่งขันแมตช์ท้าทาย โอเพน ซึ่งเป็นการแข่งขันใน section ที่หนึ่ง ผมจะมาเลือกตรงที่เวลาที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้ อ้าโห เวลานี่ห่างกันไม่มากเลยนะ เป็นเซนโตนะครับผม ใช้จูนกันอยู่ที่ สาม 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 สอง เป็นจูนยอดฮิตของเซนโตเขาแหละนะครับผม ตอนแรกอาฟิกนี่คือเป็นอันดับหนึ่งนะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมานะครับ เวลาที่หนึ่งที่สองที่สาม ห่างกันแบบนิดเดียวเฉือนกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเฉือนกันเลย เรามาดูอันดับที่หนึ่งกันก่อนว่าการขับของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง โห การเข้าโค้งกันอะไรสุดยอด และอีกอย่างเร็วนะเซนโตอ่ะ <laughs> นี่ในที่หนึ่งนะครับ เร็วมาก โอ้ ต่อมาครับผมเราจะมาดูอันดับที่สองกันนะครับ จูนเหมือนกันนะ จูนแบบเดียวกันเลย เร็วแรงครับผม อื้อหือ ใกล้เคียงกันนะจะมีบางจุดที่อาจจะ ขยับไปบ้างนะ ทำให้เวลามันดูขยับขยับใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ ขยับเยอะนะครับ เสี้ยวแบบเสี้ยววิไป นะแล้วก็อันดับที่สามครับผม กับอาฟิกนะฮะ ตอนนี้แชมป์ของเรานี่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้ว มีผู้เล่นเก่งๆขึ้นมาอีก การที่จะรักษาแชมป์นี่มันค่อนข้างที่จะยากยิ่งกว่าการมาเป็นแชมป์นะครับ หรือว่าตรงนี้จังหวะนี้หรือเปล่าคะแนนไอ้นะเวลามันหายไปเยอะ ที่ช่วงนี้หายไปเกือบสอง อืม ก็อย่างเนียนนะตอนแรกอะอาฟริกาเป็นที่หนึ่งแล้วก็ว่าไม่มีใครขึ้นมานะ ก็ยังมีอีกเออ คนเก่งๆมีเยอะครับ อ๋อ โอเคครับผม นี่ก็จบไปแล้วครับกับ สามอันดับของแมตช์ท้าทายโอเพนใน section ที่หนึ่งครับผมนี่คือความแรงที่เป็นเซนโตทั้งนั้นอ่ะเซนโตเลย เซนโตล้วนๆเลยนะครับผมมี Pagani โผล่ขึ้นมา อ้าวโห ก็เป็นเซนโตกับ Pagani แล้วกันนะครับสอง สองยี่ห้อ อืมค่อนข้างที่จะเอาเรื่องมีวอลแคนโผล่มานะครับวอลแคน มี P1 อืม นี่แอบโผล่มาด้วยนะเนี่ย แต่เวลาก็อยู่อันดับที่ยี่สิบนะครับ อ่ายี่สิบกว่ากัน อืม แต่สนามนี้มันก็เหมาะเซนโตแหละเซนโตน่าจะดีดเวลาได้ดีกว่านะครับก็เลยเลือกเซนโตมากัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและฟังนะครับในคลิปนี้ สนใจเติมเกม Racing Master เชิญได้ที่ Z Gold TH นะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ